ภารกิจของคุณในการกอบกู้ มนุษยชาติ โลก และจักรวาล สวัสดี พวกเราสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับคุณทุกคน เรารู้สึกยินดีที่ได้เห็นพวกคุณปรับตัวให้เข้าหาพลังงานทางช้างเผือก และตระหนักว่าคุณมีประวัติศาสตร์ที่ไปไกลกว่าช่วงชีวิตของคุณบนโลกนี้ เรารู้ว่าโลกเป็นสถานที่ที่ท้าทายในการจุติ เรารู้ว่าพวกคุณหลายคนที่ได้รับการส่งสัญญาณเหล่านี้ ทราบดีว่าคุณเกิดมาเพื่อจุดประสงค์เดียวในการช่วยเหลือมนุษย์บนโลก อาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับทุกคนในการอยู่ที่นั่น เพียงเพื่ออยู่ในร่างกายของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่เรามักจะบอกคุณว่าไม่มีอะไรที่คุณควรจะทำ แต่มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงรู้สึกอย่างนั้น เพราะคุณรู้ว่าคุณกำลังอยู่ในภารกิจ หลังจากการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์มาระยะหนึ่ง คุณจะถูกตั้งโปรแกรมด้วยความเชื่อว่าภารกิจเกี่ยวข้องกับการดำเนินการ อย่างไรก็ตามภารกิจของคุณไม่เหมือนใคร เพราะคุณอยู่ตรงนั้นเพื่อคอยรับแรงสั่นสะเทือน คุณอยู่ที่นั่นเพื่อยึดพลังงานบางอย่าง และพลังงานจากกาแล็กซี และสิ่งที่คุณทำส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นและชัดเจน หลังจากที่คุณได้เชื่อมต่อกับ ET อย่างเป็นทางการ คุณอาศัยร่างกายนั้นเพื่อสังเกตเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตบนโลกอย่างที่มันเป็น และพยายามปรับตัวให้เข้ากับมัน มันไม่ง่ายเลย แต่ผลตอบแทนนั้นมหาศาล คุณไม่เพียงแต่ช่วยมนุษยชาติให้พัฒนาและก้าวขึ้นไปเท่านั้น แต่คุณยังช่วยมนุษยชาติให้พ้นจากการทำลายตนเอง เรารู้ว่าฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ลองนึกถึงความจริงที่ว่า มนุษยชาติมีอาวุธนิวเคลียร์ เพียงพอที่จะทำลายล้าง ทุกชีวิตบนโลก นั่นคือการหยุดชะงัก ที่จะส่งผลกระทบไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ และทั่วทั้งจักรวาล เพราะพวกเราทุกคนเชื่อมโยงกัน ด้วยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของพวกคุณ ที่ได้รับมอบหมายภารกิจใหญ่ ในการปรับระดับจิตสำนึกที่นั่น คุณอยู่ที่นั่น เพื่อต่อต้านความกลัวที่แพร่หลาย ด้วยความรัก ความยินดี เสรีภาพ และความตื่นเต้น คุณอยู่ที่นั่น เพื่อนำความสงบสุขมาสู่ดาวเคราะห์ที่ถูกทำลายจากสงคราม นั่นเป็นภารกิจอันสูงส่งที่เคยมีมา อีกครั้ง คุณไม่จำเป็นต้องยกนิ้วเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติให้รอด จากตัวมันเอง แต่คุณต้องดูแลตัวเองเพื่อให้ภารกิจของคุณสำเร็จ และนั่นก็หมายถึง การใช้ปัญญาอย่างรู้ มากกว่าการที่จะออกไปข้างนอก บางครั้งหมายถึง การอยู่อย่างโดดเดี่ยว และแน่นอนว่า หมายถึง การอยู่เหนือการโต้เถียงกับผู้อื่น ที่ส่งเสริมความกลัว ซึ่งแผ่กระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งโลกในเวลานี้ ความอ่อนไหวของคุณ เป็นมหาอำนาจ ความเห็นอกเห็นใจ ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ คือสิ่งที่จะช่วยพวกเขาได้ในที่สุด พยายามอย่างเต็มที่ ที่จะมองโลกในแง่ดี เงยหน้าของคุณไว้ จงระวัง ที่จะถูกดูดกลืนเพื่อพิสูจน์ประเด็น ที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่า พวกเขาคิดผิด ไม่จำเป็น โปรดจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ คือสิ่งที่คุณอยู่ที่นั่น เพื่อช่วยชีวิต และบางครั้งนั่นหมายถึง การจัดการอย่างนุ่มนวล และรู้ว่า มันจะเกิดขึ้นในที่สุด หากคุณเพียงแค่รักษาระดับการสั่นสะเทือนที่สูงที่สุด เท่าที่จะทำได้ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรายินดี ที่ติดต่อกับพวกคุณทุกคน